มาค่ะ ตื่นเช้ามานะคะก็กินกาแฟตัวนี้เลยนะคะ เราแนะนำตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาใส่ผงบุเข้าไปในนี้นะคะ ใส่ตัวดักจับเมือกไขมันตั้งแต่ลำคอ ลำไส้ เอ่อ อะไร เอวสะโพก ต้นขานะคะ ดักจับ นะคะ แล้วก็ออกทางอุจจาระ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีมาก ใส่ผงบุเพื่อให้คุณอิ่มท้องนาน แล้วก็ช่วยให้คุณกินข้าวน้อยๆลง ถูกไหม เพราะบุมันจะอึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินกินก่อนกินข้าวสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตื่นเช้ามาพี่ก็จะกินก่อนเลยนะคะ ตัวเนี้ย มันใส่กระบองเพชรด้วยนะ ใช่ไหมคะ ใส่ตัวขาวใส่กระบองเพชร ใส่ผิวส้มแขกด้วย ใส่ แอลคาร์นิทีนด้วยนะคะ ใส่ซูคราโรส ใส่โครเมียมนะคะ เร่งการเผาผลาญ อืม ขม หวาน มัน ขมปลาแรมปลาแรมนะคะ ขมปลาแรมปลาแรม อร่อยอ่ะ อืม ไม่รู้จะบอกไง อืม อ่ะ ชิม <laughs> อร่อยจริงนะคะ หนึ่งถุงแบบนี้นะคะ มี สิบห้า ซองเล็กๆแบบนี้ ราคา สองร้อยสี่สิบแปด บาท จัดส่งฟรีคุณว่าคุ้มไหม คุ้มไหมคะ ถ้าคุ้มก็เอาไปค่ะ ใส่ผงบุด้วยนะคะ รสชาติดีมาก ไปแล้วค่ะ